ครับกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีแฟนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กราบสวัสดียามเช้านะครับเมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนเลยนะครับ นี่ก็เริ่มรู้งานแล้วครับ เริ่มรู้งานเห็นกล้องเห็นอะไรก็วิ่งเข้ามาทักทายนะครับ ดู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 ครับดูท่าปีนครับ กำลังซนเลยนะครับ เดือนกว่าแล้วครับ เดือนกว่าแล้ว แข็งแรงเร็วครับ โนด จับขาน้องบ่อยๆครับ เวลาเล่นขาเวลา ครบสามเดือนหรือว่าอันนี้นะครับเขาจะได้ชินแต่น้อยครับ เกาขาเรื่อยๆครับเวลาอาบน้ำเวลาใช้แปรงถูแปรงอะไรอย่างนี้น้องเขาจะไม่เสียวไม่ตกใจนะ เนี่ย นี่สิมุดออกมายังมุดออกมายัง นี่ เดี๋ยวอืมถูจนหน้าผากเหลี่ยมหมดแล้ว โอ้ ยกล้อเลยครับเมื่อกี้ นี่ดู เออ พัฒนาการเร็วมากครับ เห็นไหม เร็วเร็ว ต้องย้ายมาฝั่งนี้นะครับไปอยู่ฝั่งนั้นไม่ได้ครับช่วงนั้น ถ้าไปฝั่งนั้นพื้นที่มันต่ำครับ กลัวน้อง เวลา มุดออกมาครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันครับดูครับดูท่าอ่อนเออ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 ทับแขนทับแขน อืม เออเออ นั่งไม่ได้ครับต้องยืนครับ ถ้านั่งแล้วบวกเลยครับ ไทเบิร์ดครับ เจอคุณปู่มาหลบเลยครับ เจอรุ่นใหญ่ครับ ไม่กล้าบวกครับ ไปแล้วครับนุ่นครับ เจ้า เจ้าสายบวก เอ๊ะ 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 ยืนนอกดีกว่าครับ เดี๋ยวไปยืนข้างในไม่ได้ครับ ไปยืนข้างในเดี๋ยวเอวหักครับ ไปไหน ฮะ ไปไหน หืม ดู โอ้โห อย่าง อย่างตันเลยนะครับ ถ้าเป็นคนก็หุ่นล่ำเลยครับ ล่ำและแน่นเลยนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ตันเลยนะครับ แข็งปกเลยครับ เนื้อแข็งปกเลย เตี้ยแต่ตันครับ ถ้าเป็นคนก็ ถ้าเป็นคนก็ประมาณร้อยหกสิบ แต่หุ่นล่ำ เหมือนนักมวยครับ ช้างน้อยแข็งแรงไม่แข็งแรงดูการ การวิ่งการล่าเริงครับ ดูครับมาอีกแล้วครับ นั่นก็หอบหญ้าไปเผื่อนะครับ หอบหญ้าไปยายๆไว้เผื่อไว้นะครับ อยากเล่นนะครับ อยากให้คนเข้าไปเล่น อยากอันนี้นะครับ แต่ เข้าไปตอนนี้ไม่ได้ครับ เข้าไปก็วิ่งใส่อย่างเดียวเลยครับ วันนี้อากาศดีครับ ห้าวครับ มานี่มา มา มา พามา มา มานี่มา หำ มานี่ เร็ว ดูโพรงหน้าครับ โพรงอย่างใหญ่เลยครับ ตันตึ๊บ ดูครับ อย่างล่ำเลยครับ หุ่นอย่างล่ำเลย เออ เออ อย่า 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 อย่ามุดออกมา อย่ามุดออกมา เออ เออ ทับนิ้ว ทับมืออย่างเดียวเลยเนาะ เออ ครับ วัยรุ่นเขาทักทายกัน มานี่มา หำ เร็ว เร็ว มานี่มา เร็ว มีจามครับ <laughs> จามหญ้าเข้าจมูกครับไอ้ พวกดอกหญ้านะครับ จามครับ เหมือนคนนะครับ เวลาเราคั่วพริกหรืออะไรนะครับ เข้าจมูกจามครับ เออดูครับ <laughs> ความห้าวครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ เอาคลิปน่ารักน่ารักมาฝากนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ